สดีคอยเซนครับโอเคกลับสบายดีสำหรับชุดสายดาวทุกค,คนเนาะยินดีนะครับก็สู้่องเซนครับสแนเลสของเร <Okay. S 2> โอเคมูนเนลคุสิมาให้สีดุมเนาะตอนนี้คิดทีแล้วที่เข้าไปเจอะดุมเนาะ <Wow. S 2> ะคิดที่แล้ว คลิปนี้เทาสิมาให้สีเนาะโอเคอ่าก่อนอื่นกัแปลเครื่องกระเพาะกับเดืลิมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกับน้องแก่อยคิดต่อไปเนาะโอเคสีเดียวที่มาให้วันนีก้ก็เป็นสีอ่านี่นะแถวบบงสีสีเี่าที่มาให้วันนี้ก็เป็นสีตัวน,นี้เนาะเนี่ยสีของบิล็อก เบอร์ S 45 S เนาะ F อฟอ่านมาแต่ไอันนี้ประมาณนี้เนาะเบอร์นี่แหละแล้วก็สีมีสีมีเนาะสีเคลือบเงาเป็นสีธรรมดาเนาะสีเคลือบเงาโอเคสองปองนี่กับประมาณร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้แหละโอเคสอก,เคกสิมีเนอนะน้ำยาเอทีเอเนาะน้ำยารอบสนะีเนาะของเอท เดี๋ยวเาสิไปลอกสีก่อนเนาะก่อนสีไปเฮ็ดสีก็ขอลอกสีก่อนไปบ่าลอกสีเขาสีโบเฮ็ดได้เบิ่งเนาะเพราะว่าเสียเวลาเนาะเดี๋ยวค่อยตัดไปตอนเฮ็ดสีกันเลยคลิปนี้เขาอะสีโบมีตะกองเนาะเพราะว่าตะกองเขาโบมีแล้วตะกองข้าไปเฮียนโอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนอ่ตัดไปตอนลอกสีแล้วทุกอย่างแล้วก็ตัดไปตอนพ่นสีเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเลยเนาะขอด้ายเสียงรถไก่ทางเนาะเพราะว่าเพื่อคอยเคลมทางเนาะ ขอไพ่ในเสียงรบกวนเนาะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปต่อเนื้อเลยแหละโอเคเนาะหลังจากที่เราอ่าเลาะสีแล้วคัดแล้วก็สีได้ประมาณนี้เนาะนี่เนาะสีง่ายกันเลยก็สีแบบยำๆนี่เนาะเพราะว่ากระดาษทรายค่อยเบื้อใหนี้นี่เนาะค่อยๆกับอะไสีโบละเอียดไว้ได้เนาะกับโบลเอีย่ไปไหนประมาณนี้เนาะอย่าชิวิตวันนึงเนาะสีนี่นี่เนาะสีนี่ของบีล็อกเนาะเบื้อนี่แหละเดี๋ยวเราขอเกมไปก่อนนี่ ใช้มือเดียวจับให้คนเดียวจเจอยซาลามมนยุ่งยากรีให้คนเดียวนี่ <c oughs> นี่เนาะหัวฟุ่นกันเลยหัวธรรมดาบปนี้เนาะแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนหัวเนาะเขาจะเป็นหัวตัวนี้นี่หัวตัวนี้เดี๋ยาขอ,ขอปิ้นหัวกันนึง <c oughs> อ๋อให้คนเดียวยากเนาะแต่กองบุญมีเดี๋ยวลองลองหัวนีก่อน <c oughs> โอเคเนาะประมาณนี้น เดี๋ยวเรามาฝุนกันเลยเนาะอันนี้สิบมมีห้องฟื้นเนาะเดี๋ยวเราเอาสีนี้เลยใหดเป็นห้องฟื้นเลยเนาะเดี๋ยวเริ่มจากสินสินแรกเลยเนาะก็คือดุมนาเนาะสินแรกค่อยฝุนกันเนาะแบบเก่าเฮาเทคนิคของเฮาก็ฝุนบางๆห่างๆกันเนาะบางๆห่างๆกันนะเทคนิคของเฮาซุดไฟซุดมันหัวฝุนนี่มันช่ออกแบบออเทิงดุ่มเนาะมันไม่ได้ออกเป็นวงมุนเนาะถ้าหัวเดือมันจะออกเป็นวงมุน อันนี้ค่อยว่าซีดยูเดตเนาะเพราะว่ามันจะแห้งไว้สีเนาะถ้าซีดยูโฮมสีสินนั้นแห้งเนาะมันสีบลคอกักบันใดโอเคเดี๋ยวซีดเลยโอเคเดี๋ยวเ้างน้ายน้ายมายูโฮมหมดเนาะเพราะว่าค่อยว่ามุมมันสีบัวงามบเนาะเดี๋ยวเ้าย้ายมายูโฮมดีกว่าโอเคเนาะเดี๋ย่อันนี้เ้างของน้ายเขาโฮมเป็นทีมเลยเนาะเพราะว่ายูเดตมันแบบสีสะท้อนเนาะมันสีมันสีเห็นสีงานบัวงามเนาะเอ้ายูโฮมให้เบิ่งแล้วบดนี้เดี๋ยวซีดยูโฮมเหมนเลยเนาะเดี๋ยวฝนซีดแรกคือเก่านี่แหละต่อเลยต่อเลย เน,นบางบากันหลอดนี้หลอดเละเถึงลุ่มถึงลุ่มอันนี้เขาสีปวดตั้งก้อนให้เบิง่งเนาะเพราะว่ามันสีบุหรี่คักมาได้ถ้าจับเป็นนี้เลยักกลัวเดี๋ยวเอาผุดทนันทีก่อนโอ้ยมุมก้อนหรือเบิ่งก้อนอะกันนี่ ขอภัยในไายวิแบบลล์เบลก้าเนาะบรร بان ไายวิลล์เข้ากันเลยบรร بان เนานะโอเคชิ้นแรกเอามาชิ้นสองชิ้นสองชิ้สองกับ,บ,บกเบลก่าเนาะห่างก็บแบบนี้อ๋อปีบร้อยแล้วก็เอาชนลุ่มนี้เนาะแบบนี้ บาางห้อ๋อสีงานตัวนี้ค่อยคือค่อยว่าสิบลอเขาคิดว่าสีบลองามตัวนี้เพราะว่าค่อยคัดบริเวณนั่นจะโอ้ขี้ร้ายอ่าค่อยสีฟุ้นแบบคางนี่ให้เช็ดแชมบูแน่นอนอย่าปีนคางเนาะเพราะว่าค่อยบริเวณหอยเนาะถ้าค่อยหอยมันสีงามตัวนี้อันนี้ค่อยบริเวณหอยแล้วมันแบบ ว่าว่างไรวะแบบมันตับมานี่เนาะคอยสีพุนค้างให้แล้วแล้วอย่างไงค้างนี่ขึ้นเนาะถ้าพุนบโบแล้วค้างนี้ปีบินมามันจะเป็นห้อยเนาะถ้าห้อยก็สีสบายก็ชี้ง่ายก็เอาวิธีห้อยห้อยแบบเขียนพุนเอนะตระเรกว่าที่ชี้แบบที่สีชมสีอ่าสีบัวสีเขียวสีอย่างส้นเสกนะที่กระเจ้าที่ยมตระเรกว่าเที่ชี้ไปนั้นแหละคี้ไปขึ้มาโอ้ยยากแหละเดี๋ยวมันต้องลุ้นเดี๋ยวมันสี แล้วีว่มีดาม่ามาเฮ้ยดุมลาบดุมกีก้นั่นนี่นาะทเดเสชีนี่แหละชีเดือนี่แหละผมมีดามาวาาดึงก้น้อยเนาะอ๋องานอา,าชีบุญเยนเลยเนาะว้าคอยคัดบริยตเป็นอาชีพงาคัดบริยตใผาคัดละเอียดก็ชิ่งามคันเหตุตามกันได้ถ้าเหตุตาม ค่อยกับแบบคัดละเอียดละเอีงามเนาะแนะนำในนี้เพราะว่าอันนี้ค่อยพลาวเนี่ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวนี่ก็ย่างฝนเนี่ยมันมันกับง่ายกับสีแบบรีบรีบเหนะมันกับสีกระดุกกระดิดแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้เบิรงคัดบริเลดโอหชิ <c oughs> ้นงานโอเคเดี๋ยวข,ขอปีนผ้ากับเบิร์หนึ่งนะหงายฟ้ากันก่อนโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะบันเดิมไปโอเคเนาะปีนธาตแล้วเนาะนี่พระพี่สองเนาะพระเล่สองอ่าวางกลางเออเทวางในเนี่ยค่อยจีป็นเฮ็ดเป็นสีดำเนาะเพราะว่าค่อยบมดสาเบรกหลังแล้วค่อยจีเป็นสีดำจีบฝนสีดำไว้เพราะว่าถ้าป้าเบนี้มันสีก็คือทีมีอังแล้วก็สนิมมันแหละโอเคเดี๋ยวฝนโตเลยฝนโตฝนโตบางบามึงก็โอ้ลมลม ลมผัดซีอยากซื้อดูไมหมผมมีเงินเดี๋ยวยตอนนี้เห็ดดุมเดิมเห็ดไปเรื่อยเนาะเห็ดแบบเด็ก้ะนอกนี่แหละเด็ก้ะนอกเห็นดชีดเด็ก้ะนอกเห็ดรดเนาะ Ba bà ngon ngon nè, bụng ngon. A ngọt nè hương bay yu dâm, kẹo hết hook yang ngay là kèa la ba hang ngay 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 kìa ngay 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 งข้อยาตัวทึ่งเลยเนาะเดีนี้อันนี้สีข้อเลา่าเรียบร้อยแล้วเนาะข้ออยาพ่นเลยนีนนนนน่ถ้าบอเลา่ามันก็นสีแบบมิดแมบบีดออกมาอันนี้ข้อเลา่าเป็นสายทนาที่ละข่อยจะมาพ่นให้เบิมานี่อันนี้บีขาอลืมเอาโอ้เหลือบ,บีออกทีเจ้า คนทับเลยเบี้ยวเบี้ยวหายเร็วอันนี้วิ่งหัวเราเอกไปออกมาให้พี่ เดี๋ยวเผากลาวเนาะเก่งกลางมันนี่แหละเก่งกลางวบางนี่เนะน,น,นะนาะโอเคนะประมาณนี้เดี๋ยวให้เบิไงง่ายไนะง่าก็สิยำๆเนาะเพราะว่า อีกอย่างดุมนี่ไปดุมเก่าเนาะไปดุมเก่าล้วเบี้ยค่อยคัดหลายเทือกประมาณ4ี่ห้าเทือกแล้วนะค่อยสีดุมสี่ห้าเทือกแล้วเทีดซีดุมค่อยคัดไปคัดมามันก็สีเบี้ยเป็นห้อยวายๆเนาะเป็นห้อยขีดขั่วนะนี่นี่นี่ห้อยขีดวายในนี้มีบดดุมกับเก่าแล้วเนาะง่ายเงินตามสภาพดุมมาแล้วเนาะคือค่อยให้เบิ่งตอนแรกแหละสภาพประมาณนั้นเลยดุมกันเลยดุมกับเก่าแล้วโอเคเดี๋ยวเหาตัดไปตอนมันแห้งแล้วค่อยสีลงเงาให้เบิ่งเนาะ โ okay. okay, นะอเคโอเคนาจะสห็นหน,หนะครับใชาลงเงาเนาะนี่เงหาเงาเาก็ได้ยสีลงเงาโอเคคลิป okay. กระลูกกระลาจ้าเอ้ยนี่เคก่นนะเข็นมือเดียวอีกข้งาบบ้าโอเคดีวเขาลงเงากันเลยเนาะอ่าใิเรื่องจากีนตัน,นี้กอนเนาะคลิบัานก,ก,กระลกกะลา

โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนสีแหงเลยเราสีทายมือีบ้านหนึ่งเนาะว่ามัดสีเป็นก็ได้ว่าสีง่ามหรือขีร้ายเนาะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นเลยเนาะตอนสีแหงเลยผูอย่างโอเคเนาะหลังจากสีแหงก็สีได้ประมาณนี้เนาะนี่อันนี้ก็สีทำงานเรียบร้อยเนาะง่ายกับสีแบบ้ยบบริยี่เนาะเพราะว่าดุมนี้ค่อยเฮ็ดหลายเถื่อเนาะค่อยคัดบริยี่นี่ให้เบิ้งง่ายก็ประมาณนี้เนาะน้า มาเนี่เลย,ยกะพอได้อยู่เนาะนี่พอแบบมีรีมีลายขึ้นนิดนึงเนาะพอพอคอยเจาะอันนี้ใหม่กะใครก็แบบดดิมๆเนาะเจาะโอเคจะทำเบิ้งดุมนากันเลยมันเดี๋ยวปกักปั้นเนี่ยดุมนากันเลยแห้งกันบ่อะแห้งหรือไม่เนี่ยยากนี่เนาะประมาณนี้ดุมนา มาเนี่เลยนะโอเคเดี okay. ๋ยวๆปังก่อนอ่ะโอเคคลิปนี้ก็มีแต่มาเฮ็ดฉี่ให้เบิ่งเนาะเพราะว่าผมมีคลิปเฮ็ดเนาะอันนี้ก็เฮ็ดคลิปแบบบัลลังก์ระลูกกระลาเนานะอันนี้ยำนีล่ละเพราะว่าอ่าจะใช้วปาอะไรค่าที่ซื้อดุมไม่ผ่านผมมีเงินเนาะมาอ,อยากจะดุมเยอะเดว่าค่อยผมม,มีเงินซื้อเนาะตอนนั้นไ,ไม่ได้มาเฮ็ดดุมเดิมฉี่บ้าจะไหนก็นบ้านเนาะค่อยผมมี เงินซื้อไหมโอเคอันนี้ค่อยกับได้ตัดบวกมานเนาะสีไปสานเซนล่างไหมเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งล่างเขาซื้อมามื่อน,นี้นเนาะแป๊บน,นึงนี่เบายรสานล่างวันนี้ใช้ล่างดำเน,น,นาะวัมมนนี้เนาะล่างนี่ซื้อมามื่อนี้เนาะล่างอะไรโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเขาทีมาอัปเดตรถเนาะว่าเขาเห็นยังไงคลิปต่อไปพวกเราจะมาอัปเดตรถ อ่เบอะไรการลดว่าเ how hit ยังไปแน่แล้วเนาะยังแางชาติดด้วยเอารถเฮาะนี่เราเลิกเลยจะพาดไม่ได้ตอนนี้โอเคเบอร์วข้าวในคลิปหน้าสิมารีวิวให้เบิรงว่าอ่า,าสีบอลหลายอย่างในคลิปหน้านี่เนาะคลิปหน้าสีบอลแบบละเอียดเลยหลายอย่างเติมเอามันจะจบในคลิปหน,น้านี่มีคนถามวรสร้างเครื่องแก๊กใส่ใน,นนี้เนาะเพอากระชิตอบให้คลิปต่อไปเด้เนาะโอเคเดี๋ยวสฉลักคลิปนี้ขอลาไปก่อนนอนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหนา้าโอเคเนครับ